แดดดากตากแดดพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อค่ะ หลายวันจะไปกินหลายวัน มันจะไม่ได้กินปลาแดกเพราะฉะนั้นขอกินปลาแดกก่อน แต่ว่าไก่เพิ่นกับว่าเพิ่นจะเอาปลาแดกเอา น้ำปลาอีหยังไปน้ำอยู่ดอก ตำบักหุ่งค่ะก่อนอาบน้ำแต่งตัว ไปขึ้นเครียงค่ะ เคียงรถตู้ หลังจากนี้ขออนุญาตอัพคลิปแบบเรียลไทม์ เพราะว่าคลิปมันสิหลาย มาตั้งเวลาเดี๋ยวนะ ถ่ายเสร็จอัพลงอัพลง ตอนนี้สิบโมงป่ะ เออสิบโมงหรอ รถตู้ออกจากนู่นเลย สิบเอ็ดโมงค่ะ ไปดักขายอยู่ปตทผ่านนกเขา แต่ว่ากระเป๋าอะไรก็เก็บเรียบร้อยแล้ว
น้ำลาย น้ำลายคนสิไหลบ่แม่นคนไหน
นี่ไปหอดตัวนะพุ่มประมาณสองทุ่ม มันจะหาอาบน้ำอาบท่า เช็คอินตอนหาทุ่มค่ะ ต้องออกตีสาม มื้ออื่นต่อประมาณ เก้าโมงกับอีหอดจีน หลายคนถามว่าทำไมต้องไปจีน อืม ไปศึกษาดูงานด้วยค่ะ ศึกษาดูงาน ปริญญาเอก มันเป็นหนึ่งในกระบวนการ ไม่อยากไปหรอกเพราะว่า ตรงนี้กับพระละหลาย หนูก็สองสามสี่หาคนเจ้าของการเรียน แล้วยังเป็นอย่างอยากเซฟอยู่แต่ว่า ในเมื่อมันเป็นหนึ่งในกระบวนการเราก็ต้องไปค่ะ ก็ต้องเห็นมันครบทุกกระบวนการ มาค่ะมาค่ะ อืม นี่หนังลูก กลับมาทักทาย เอฟ ซี ล่ะ จะหมดหลานมือแรงเดี๋ยวพี่ปอนกับมาลูก ร้อนไม่ว่าง นี่เป็นเงาเงาแม่ไปเที่ยว เท่านี้วันแม่มา เท่านี้วันเด้อ เท่านี้วันเด้อ ว่าแม่จุ้มแล้วจ้ะ ไปละ ฮะ แม่ด่าว่า เมื่อกี้แม่ด่าว่าอะไร หนูผ่อนเสียงยาวอืม มันพักกันไปเนาะ
ไปปักตุ้ง
บักจุง
อืมเอาเสามาแล้ว
อืม
เสาสูงเสา
คนเกี่ยวงาม บูชาเจ้าป่าภูกระดึงพี่น้อง ทุกปี โอ้เจ้าปูว่าผิดเจ้าป่านะเจ้าปู สักการะ ซื้องานคือสักการะพระพุทธเมตตา บูชาปู่ภูกระดึงอืม งานจะเริ่มตั้งแต่วันที่สามเพค่ะยาวไปถึงวันที่สิบเลย เอาจริง วันที่ สามนี่เป็นมวย ที่นี่ ขบวน ขบวนหรือล้ำบวงสรวงวะสี่ล้ำบวงสรวงถือ สี่ล้ำบวงสรวง ห้าขบวนถือ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะแต่ว่าหกเจ็ดนี่เป็นประกวดร้องเพลงของผู้กระดึงวิทย์รับผิดชอบด้วยค่ะ
เพราะแม่นในมือเดียวกันนะคือ
อืมฮึคนละมือ
เพราะว่าส่งของความ
อืม คนละมือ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 
ก็สิว่าจะ
อาจารย์มันบอกครบมือ
ว่าเขาส่ง
อืมแล้วก็อ่ะ หกเจ็ดเนี่ย มือประกวดร้องเพลง เจ้าภาพก็คือภูกระดึงวิทยาคม มาสมัครหลายๆแล้วค่ะ เป็นการประกวดวงดนตรี วงดนตรีบางรายละเอียดอู้เงินรางวัล สามหมื่นสี่หมื่น อืม หาย มีทั้ง ของเยาวชนแล้วก็มีทั้งประชาชนทั่วไปค่ะ มาร่วมสนุกมาจ่อยมาม่วนนำกัน แล้วก็ มื้อที่รำบวงสรวงข้อยก็ไปรำคือเก่าล่ะเพราะว่าเขาต้องไปรำทุกปี ปู่บ้านข้อยเขาต้องไปรำทุกปี อืม แปดเก้าสิบ วันที่แปดเก้าสิบเป็นคอนเสิร์ต มีน้ำแข็งทิพวรรณ มีบาวมิก มิกอย่างก็ซื้อแท้ลืม แล้วก็อัน เบียร์พร้อมพงษ์ค่ะ <coughs> ถ้าไปเจอคอยยืดเลาะๆคอนเสิร์ตก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะ เพราะว่าเป็นศิลปินที่คอยมักทั้งสามคน อืมจะได้บ่มีหมอลำมูเนาะ เอาหมอลำมูมาลงมันอาจ แบบ อาจจะแพงมั้ง หรือยังไง เฮ้ยก็บ่ฮู้ แต่ว่าถ้าเอามาก็คุ้มอยู่เด้ อย่างน้อยๆก็เฮ้ยก็ล้านแปดเอา ซื้อตั๋วเขาเบิ่ง จ้างศิลปินมาจั่งซี้ก็ ก็หลายแต่ว่า ก็ไม่รู้อาจจะถูกกว่าหมอลำหมู่มั้ง เป็นเท่านึง เดี๋ยวก็ตามแต่ เขาจะเป็นผู้สนับสนุน ศิลปินลูกทุ่งอีสาน <laughs> จับไว้บังเฮิม กินไปไฟไป
โอ้ใส่มันใส่ยังไว้เลยแบบนี้
อืม
เอามาฝัง
จับยุบังเฮิมตัวนี้
เอาไว้เอาต้นมัน
อืม
ฝัง อยู่ที่สองโมง
อืม
ก็ควรเอาต้นหน้าบ้าน
ครับ เออพี่น้องคะ ขออนุญาตไปขายสมหมูต่อ นั่นเลยสดก่อน เดี๋ยวสิบห้านาทีก่อน ขอบคุณหลายๆ กลับมาติดตามรับชมนะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แล้วไปก่อน นั่นค่ะ บ๊ายบาย ที่อัปเดต สถานการณ์ให้เบิ่งเรื่อยๆ